สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกๆ ท่านค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ โอ้ย มด เบิ่งนี่ มดมันมาจ่อเพี้ยพี่น้องค่ะ มดหลายหลาย มดแดงน้อย เพี้ยมาขึ้นบักถั่ว เนี่ย เพี้ยขึ้นมากินบักถั่ว มดก็มากินเพี้ย มดก็มากัดคนบัดนี้ แนวทางสองตัวบนนะคะพี่น้องเด้อ แนวทางสองตัวบนตรงๆ 72 73 92 แล้วก็ 93 เด้อค่ะ ฝากเป็นกำลังแรงใจอีกสูตรหนึ่งเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ผู้ใดบ่มักบ่ชอบเลื่อนผ่านนะคะ อันนี้สูตรเมื่อวานนี้ลงให้ เมื่อวานบ่ได้ลงค่ะ เมื่อก่อนนี่ เมื่อวานนี่ไปโรงพยาบาลเบิดมื้อ บ่ได้ลงคลิปให้เพื่อนๆ เลย ต้องขอโทษขออภัยเด้อค่ะพี่น้องค่ะ สัญญาว่าสิลงให้ซุมื้อ ก็บ่ว่างลงให้ บักอือนี่นะก็เน่าถิ่มพี่น้องเอ้ย บักอือเน่าเป็นสามหน่วยแล้วเน่าถิ่มไปสองหน่วย มาถ่วงมันบ่คือ ฟักทอง ฟักทอง แตงไทย เบิ่งบัก โอ้ย บักพริกต้นนี้ ต้นขึ้นใหม่ต้นนั้นสิตัดถิ่มค่ะพี่น้องค่ะ ต้นนั้นสิถอนถิ่มมันแก่ มาเบิ่งแนวทางงวดประจำวันที่ 1 เดือน 10 ปี 68 เดือนตุลาเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ตุลาคมสิเข้าหน้าหนาวแล้ว 72 73 92 93 บนตรงๆ เลยเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ฝากอีกหนึ่งผลงานการคำนวณของช่องนี้นำเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ผู้ใดบ่มักบ่ชอบเลื่อนผ่านคือเก่าค่ะ ผู้ใดมักผู้ใดชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณกำลังแรงใจที่เข้ามาเบิ่ง เข้ามาคอมเมนต์ เข้ามาติดตามให้เด้อค่ะพี่น้องค่ะ แดดกำลังแจ๊ะ เหลี่ยมตาก็เหลี่ยมตา นี่สูตรหนึ่งเด้อค่ะพี่น้องเด้อ 57 ก็มัก 72 ก็มัก มดก็หลาย มดก็จ่อเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวสิพาไป เอา อันนี้เป็นชวนชมแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ชวนชมค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้เป็นผักเคล เคลสีม่วง อันนั้นก็เคลอีกพันธุ์หนึ่งค่ะพี่น้องค่ะ กำลังแตกยอแตกอันนี้ขึ้นมา กินกับป่น หมากพริก พริกต้นนี้สิถอนทิ้งค่ะ มันแก่ จ่งต้นนั้นไว้ แล้วก็จ่งต้นนี้ให้มันใหญ่ขึ้นมา ถั่วพุ่มนี่ก็ถอนแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ถอนออก แก่ ก่อนจบคลิปเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ขอให้พี่น้องโชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่ 1 นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ด้วยจ้ะพี่น้องจ้า